ขณะนี้เรากำลังทำการถ่ายทอดสดนะครับ พื้นที่ จังหวัดจันทบุรี ในตัวเมืองนะครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ การที่ติดตามรับ รับชมเราได้นะครับ กับข่าว อี นิว ที วี ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรา
ว่าวันนี้เราจะไปไหนจะทำอะไรกันกับพื้นที่ตอนนี้บรรยากาศพื้นที่ในจังหวัดจันทบุรีเป็นสีแดงแล้วนะครับ
แนวโน้มบางวันเป็นไงครับคุณอาร์ต
ก็ วันนี้ยอดลงนะครับ จากเมื่อวานที่ยอดน่ากลัวมากเมื่อวานนี้เก้าสิบเอ็ด
ครับตอน
คนนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณไหนครับคุณอาร์ต
ตอนนี้เราอยู่ในตลาด ซุยนะครับ
แล้วมุ่งหน้าไปไหนครับตลาดนี้
ก็กำลังจะไปตรงตลาดน้ำพุนะครับ
เราไปดูบรรยากาศใช่ไหมครับว่า ยังไงครับดี
ว่าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ พื้นที่ รอบๆในตลาดนะครับ
ครับดูถนนโล่งนะครับวันนี้
อ่าตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำพุแล้วครับ อ่าเดี๋ยวดูนี่เขามีจุดเขาเรียกอะไร
ตอนนี้กำลัง
นี่อยู่น้ำพุตลาดน้ำพุ
แบกบันไดไปยืนอยู่ค่ะว่าจะเอาตรงไหนดี
ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดู
ค่ะ
ลงไง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะฝากบอกต่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ฝากฝากเพื่อนบอกเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนบ้าน เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เสริมอาวุธให้ทีมคุณหมอคุณพยาบาลนะคะไปรบกับโควิดแทนเรานะคะสตังค์อยู่กับเราก็รบกับโควิดไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเอามาใส่ตู้ช่วยเราค่ะเดี๋ยวเราจะติดอาวุธ เสริมทัพให้คุณหมอออกรบกับโควิดแทนเรานะคะ
ครับตอนนี้
รถยนต์ไม่สะดวกเปิดกระจกโบกมือเรียกได้เลยนะคะ
ครับตอนนี้เราอยู่จุด รับบริการสิ่งของจำเป็นนะครับ
เดี๋ยวถึงที่ค่ะเดี๋ยวรับถึงที่ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือทีมแพทย์นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่ออุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ
พยาบาลและผู้ป่วยโควิดสิบเก้า นะครับ โรงพยาบาลพระปกเกล้าและโรงพยาบาล สนามนะครับ ภาคประชาชนร่วมใจนะครับ สู้สู้ภัยโควิดนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สิบเก้า เปิดรับบริจาคตั้งแต่วันที่สิบ
น้องปอย
ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ที่บริเวณตลาดน้ำพุนะครับ ตอนนี้ครับสิ่งของนะครับที่ มาร่วมบริจาคนะครับสิ่งของนี้ครับ
ค่ะอุปกรณ์ไป
ครับเดี๋ยวเราก็ดูไป
ติดอาวุธให้คุณหมอค่ะ มันสดชื่นสักนิดนึงค่ะ ค่ะเราติดอาวุธให้คุณหมอค่ะ ไปรบกับโควิดแทนเราค่ะ เราเป็นกองหนุนค่ะงานนี้คุณหมอเป็นกองหน้าค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไปรบไม่มีอาวุธคุณหมอก็คงไม่ไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพวกเราชาวจันทบุรีร่วมด้วยช่วยกันนะคะตามกำลังค่ะทำแล้วสบายใจทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองทำแล้วมีความสุขเป็นบุญนะคะ มีโอกาสได้ร่วมบุญกันนะคะ เสริมทัพช่วยคุณหมอค่ะ
ครับยังไงช่วยกดกดไลค์กดแชร์ต่อๆเลยนะครับ
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะคะ
ช่วยกดแชร์กันหน่อยนะครับ
เสริมทีมเสริมทัพให้ ทีมหมอพยาบาลโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะทั้งครอบครัวค่ะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะเหีย ข้างบ้านบอกว่าคุณหมอเครื่องมือคุณหมอขาดน็อตอยู่แปดตัว ค่ะ เออ มาช่วยกันเป็นน็อตให้เครื่องมือคุณหมอหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ครับมาบริจาคได้ครับ ตอนนี้วันนี้ถึงวันที่สิบห้านะครับ ที่บริเวณตลาดน้ำพุนะครับ มีอะไรอยากบอกและฝากบอกปะครับ
ค่ะฝากบอกพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะพวกเราเป็นกองหนุนนะคะมาร่วมสมทบทุนเพื่ออุปกรณ์การแพทย์เสริมทัพให้ทีมคุณหมอคุณพยาบาลโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีของเราเพื่อไปสู้กับโควิดแทนเรานะคะ เรา ไหวแค่ไหนตามกำลังนะคะมากบ้างน้อยบ้างช่วยกันก็จะเป็นพลังความสามัคคีของพวกเราชาวจันทบุรีนะคะ
ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คุณหมอเป็นคนใช้อุปกรณ์ค่ะแต่คนที่ได้ประโยชน์คือพวกเราชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะฝากบอกพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีและทุกๆท่านที่มาทำมาหากินอยู่ในจังหวัดจันทบุรีในขณะนี้นะคะร่วมด้วยช่วยกันเพื่อแผ่นดินของบ้านเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็บริจาคตั้งแต่เวลาอะไรถึงเวลาอะไรครับ
เริ่มเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ครับ ตั้งแต่วันที่
วันที่สิบพฤษภาถึงสิบห้าพฤษภานะคะที่บริเวณวงเวียนตลาดน้ำพุจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับของครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดต่อนะครับ ก็บริจาคได้ครับที่บริเวณตลาดน้ำพุนะครับ ตอนนี้ทีมข่าวอีนิวของเราก็กำลังสำรวจนะครับ ครับสิ่งของนะครับ เนี่ย ยัง
ค่ะสิ่งของจะรับเพื่อผู้ที่กักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะ
ช่วยร่วมร่วมร่วมไม้ร่วมมือกันหน่อยนะครับ ครับ นำไปให้ผู้
เราต้องจัดให้เขาเป็นเป็นชุดเป็นชุดยังชีพเป็นชุดๆไปเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ปะปนกัน
ครับ
ไม่ให้เกิดการแพร่เชื้ออีกนะคะให้เขาเป็นส่วนตัวค่ะคนละชุดคนละชุดอย่างเงี้ยค่ะต้องนำมาจัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับเราต้องมาช่วยๆกันนะครับคนไทยต้องพากันไปให้ผ่าวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ครับยังมีบริจาคไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะผ่านไปผ่านมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่ออุปกรณ์การแพทย์จังหวัด
ครับนี้ครับสิ่งของมาอีกแล
โรงพ้ยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ
วมาอีกแล้วครับ สิ่งของมาอีกแล้วครับอ่ะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ต่อๆนะครับ
ค่ะ นิ่วๆมาเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มาช่วยเสริมทัพนะคะ
แล้วแต่ศรัทธาจิตที่บุญกุศลนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่จำเป็นนะครับอย่าอะไรก็ได้ครับไม่ได้จำกัดนะครับ
ค่ะ เราไปรบเองไม่ได้นะคะ
มีนี่ก็โอเคครับ
มาช่วยกันติดอาวุธให้คุณหมอไปรบกับโควิดแทนเรานะคะ
สมทบได้นิดๆหน่อยๆได้นะครับไม่เป็นไรครับ ช่วยกันครับ
ค่ะ เราเป็นกองหนุนค่ะ คุณหมอเป็นกองหน้าค่ะงานนี้เชื่อทีมหมออย่างเดียวค่ะ
ยังมีเวลาอีกนะครับตอนนี้
ถึงจะรบชนะโควิดใช่ไหมคะ
ถึงวันที่สิบห้านะครับ บริเวณตลาดน้ำพุนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปต่อๆด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รถยนต์ท่านใดไม่สะดวกเปิดกระจกโบกมือเรียกเลยนะคะ กล่องสตังค์เรามีขาค่ะ
อ่ะคุณอาร์ตว่าไงครับ
รับรองถึงประตูรถท่าน
ครับ
เชิญ
ก็ตอน
ทันที
ชวนเชิญ
นี้คน
ค่ะ
ชวนมาครับ
มามากันเยอะๆครับกำลังกำลังตอนนี้กำลังรับบริจาคกันอยู่
ครับ
ยังไงก็คนจันทร์ต้องช่วยคนจันทร์นะครับ
ครับ ก็สิ่งของนี้ก็เอาไปให้กับผู้
ค่ะเชิญค่ะ
กักตัวนะครับนั่นนะครับ
ครับ
ใส่ตู้ได้เลยค่ะ
ก็ทยอยกันมานะครับยังไงก็ช่วยๆกันนะครับช่วยกัน
มีน้อยเราช่วยน้อยครับมีเยอะเราช่วยเยอะ
ครับคนจันทร์ไม่ทิ้งกัน
สาธุค่ะสาธุ
การช่วยเหลือ
ครับช่วยแชร์กันต่อๆนะครับ ครับ
ค่ะรถยนต์เวียนมาหน้าเต็นท์เราได้เลยนะคะเปิดกระจก
รถยนต์สามารถมาจอดได้นะครับการจราจรตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับ
โบกมือเรียกได้เลยค่ะเดี๋ยวทีมงานปา กล่อง รับตังถึงประตูรถท่านค่ะไม่ต้องลงรถนะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่จราจรก็ โอเคให้ความสะดวกนะครับจอดได้นะครับไม่ต้องกลัวจะโดนใบสั่งนะครับ เรามาร่วม ทำบุญกันนะครับ มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยแล้วแต่ศรัทธานะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อนะครับ
เอาเครื่องมาปะ เครื่องมา
อะไร
เครื่องไม่ได้มา
เอามา
ถามไม่ได้ถามเขาถามคนที่เขามาบริจาคอยู่ไหน
ถือถือถือแป๊บถือก่อน
อันนี้คือบริเวณตลาดน้ำพุนะครับ ใครที่จะมาบริจาคของก็มาได้นะครับ
ค่ะ รถยนต์ไม่สะดวกก็เวียนมาที่หน้าเต็นท์ได้เลยนะคะไม่ต้องลงรถค่ะเพียงแต่ท่านเปิดกระจก
ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณ
โบกมือเรียกเรานะคะ
น้ำพุเนาะน้ำพุฝั่งน้ำพุ
ครับยังมีเวลาอีกนะครับ
เดี๋ยวเรามีทีมงานนะคะไปรับถึง
ใครอยู่ใกล้ๆนี้ก็
หน้าประตู รถท่านเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปไหนครับยังไงก็เออมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาค
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพื่ออุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีของเรานะ
สิ่งของได้นะครับที่บริเวณตลาดน้ำพุนะครับวันนี้จนถึงวันที่สิบห้านะครับเดือนนี้นะครับพฤษภาคมสองห้า
เชิญเครื่องไม้เครื่องมือให้คุณหมอได้มีอุปกรณ์ในการ
หกสี่นะครับ
สู้รบกับ โควิดนะคะ
ครับขอบคุณนะครับมาอีกแล้วมาช่วยกันมาช่วยกัน
เชิญค่ะเชิญค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ครับมาอีกแล้วนะครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับจุดนี้
เดินเดินนิดนึงไม่ลงไม่ลง
อ่าไม่ลงครับ
ค่ะ ส่งซิกมาเดี๋ยวเราไปถึงที่เลยค่ะ
ขอบคุณนะคร
ไม่ต้องลงรถัสาธุค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
บช่วยกันครับของครับคุณพี่ ครับ
ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่
ค่ะ
วิจิตรช่วยเหลือ
สงสัยต้องชวนพวกอีกหรือเปล่าคะถึงจะยอมลง น่าจะต้องชวนพวกในกระเป๋าอีกมั้งคะ ขอบคุณนะคะ
เดินทาง
ฝากบอกเพื่อนๆด้วยค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับ อุปกรณ์การแพทย์นะครับเพื่อร่วม สู้วิกฤตนะครับ ของโรงพยาบาลพระปกเกล้านะครับที่จะต้องนำไปใช้นะครับหรือว่า
ค่ะ
หางบประมาณนะครับ
รถยนต์เวียนมาจอดหน้าเต็นท์ได้เลยนะคะ เพียงแต่ท่านเปิดกระจก โบกมือเรียกเรานะคะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มากล่องไปอยู่ไปเทียบข้างประตูรถท่านเลยค่ะ เอาเปล่าสองแสนอ่ะเต้ ตรงนู้นเลย
ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันต่อๆนะครับเดี๋ยวเราก็ จะพาไปดูจุดอื่นๆอีกนะครับ
ค่ะ แผนกแผนกแผนก นางกวัก เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาอะไรมากวักไหมอ่ะเนาะ
ครับ
มาช่วยเรากวักนิดนึง
สิ่ง สิ่งของที่บริจาคนะครับก็
พี่ครับพี่ครับ
นี่นะครับดูนะครับ
เครื่องมือคุณหมอขาดน็อตอยู่แปดตัวครับ
เดี๋ยวครับช่วยกันนะครับ
ช่วยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปดู จุดตรงตลาดพลอยนะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมือคุณหมอจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ช่วยช่วยช่วยนิดนึงค่ะ อยากได้น็อตสักกี่ตัวดีวันเนี้ย แม่ทัพจะเอาน็อตกี่ตัววันเนี้ย โอ้โหแม่ทัพบอกขอน็อตสองแสนเลยวันเนี้ยสงสัยต้องไปยืนตรงโน้น น้องจอย แม่ทัพบอกจะเอาสองแสนวันนี้น้องจอยต้องไปยืนตรงโน้นได้ยินไหมคะลูก
ตอนนี้เรากำลังเดินทาง กันต่อครับ นี่บรรยากาศ ตอน นี้ก็เย็นแล้วนะครับ ดูบรรยากาศในตลาด ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดซุย เมื่อสักครู่ตลาดพุครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศบริเวณ ที่เขามีการซื้อขายพลอยครับหรือตลาดพลอยนะครับ อ่าที่ว่าเป็นชุมชนที่ว่ามี เดี๋ยววันนี้จะไปดูจุดจุดที่เขาปิดนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ ตอนนี้เรากำลังมากำลังจะผ่านวัดเขตนาบุญญารามนะครับ ตรงนี้แยกเมืองจันทร์ วันนี้จันทบุรีเป็นสีแดงนะครับ ยังไงแล้วเพื่อนๆ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์ด้วย จะให้ดีเลยพยายามอยู่กับบ้านนะครับอย่าออกไปไหนเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และอย่าลืมนะครับร่วมบริจาคได้นะครับ
ยังมีเวลาเหลืออีกสี่วันนะครับจนถึงวันที่สิบห้านะครับ ที่บริเวณตลาดน้ำพุนะครับ
อ่าตรงนี้แยกตลาดตลาดซื้อขายพลอยนะครับ ปกติแล้วตรงนี้ จะมีคนเยอะนะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์ ก็เงียบไปครับ ตอนนี้กำลังจะผ่านไป ตรงนี้เส้นสะพานตีรัตน์
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่แถวบริเวณตลาดกลางจักรเลยนะครับคุณอาร์ต
อ่าครับ ไปดูบรรยากาศเราจะ ตลาดจตุจักรแล้วเดี๋ยวเราไปดูแหล่งที่ชาวแอฟริกาอยู่กันนะครับเป็นยังไงบ้าง
น่าเข้าครับ
อ๋อเราผ่านเฉยๆครับเราไม่ได้จอดรถครับไม่เป็นไร
บริเวณนั้นผมไปผมก็เสียวนะครับ
นะครับ อ่าตรงนี้บริเวณหลังที่พิการ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับการถ่ายทอดสด ของ อี นิว ที วี ออนไลน์ครับ
ที่นี่ลมแรงนะครับ
ถ้าใครอยากจะให้ทีมข่าวเราไปถ่ายทอดสดตรงไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ
มันมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบไหนข่าวอะไร อยากให้ไปเจาะไปดู
ในจังหวัดหรือว่ายังไงครับคุณอาร์ต
ในจังหวัดจันทบุรี ถนนหนทางหรือจะเป็น
ความเดือดร้อนความต้องการ
ความเดือดร้อนความต้องการปากท้องชาวบ้านอะไรเงี้ยครับได้หมดเลย
ที่บางบางทีบางภาครัฐบางหน่วยงานเข้าไม่ถึงเปล่า
อ่าใช่ครับ
หรือว่าไม่สามารถที่จะสื่อสารกับ เราได้หรือยังไงแบบเนี้ย
ส่งมาทาง inbox เลยนะครับ
อันนี้คือบริเวณอะไรครับคุณอาร์ต
ตลาดจตุจักรครับ
ครับก็ดูบรรยากาศกับบรรยากาศที่ตลาดจตุจักรนะครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้าง โรบินสันนะครับ
วันนี้รู้สึกจะไม่คึกคืนนะครับคุณอาร์ต แต่ทำไมรถรถจักรยานยนต์มากเหลือเกินในจุดนี้
จะเป็นแต่ของแม่ค้าหรือเปล่า
อืม ปกติแล้วก็จะเห็นคนเดินบริเวณรอบนอกนอกๆนี้จะเยอะเลยนะเนี่ย ดูเข้าไปตลาดเลยครับ
วันนี้ วันนี้เงียบเพราะว่าสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายครับยังเยอะยังมีปริมาณเยอะอยู่ครับ จากเมื่อวานนี้เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดใช่ไหม
แล้วจะพาไปไหนครับไปแหล่งแหล่งไหนครับ
อ่าไปดูชุมชนของชาวแอฟริกาหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไง
อ๋อแอฟริกานี่ก็ดีนะครับคือว่าเขามาอยู่ในจังหวัดจันทร์เราไม่ช่วงช่วงแต่ ที่ผ่านมามีโควิดเนี่ยไม่ได้เดินทางกลับประเทศเขาเลยใช่ไหมคุณอาร์ต
ใช่
เลยเรา
แล้วเราเราก็ถือว่าได้ได้การค้าขายจากเขาด้วยอีกอย่างหนึ่งเพื่อเศรษฐกิจ
ใช่ครับบางท่านก็กลัวไง เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออกนอกพื้นที่จากประเทศเราออกไปไหน
ใช่ไม่ได้
ครับยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ ออกจากบ้านก็สวมใส่แมสตลอดนะครับ
ตอนนี้กำลังผ่านตรงสะพานวิทยาศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาด เซนทริกนะครับตลาดนัดเซนทริก
นี่เราอยู่ที่ท่านะครับ
อ่าซ้ายมือนี่ก็คือตลาดจิงโจ้นะครับ
จิงโจ้มันใจป่ะเนี้ย
อ่า
แล้วนั่นนั่นขวามืออะไรครับ
ขวามือวัดป่าครับ
วัดป่าของกุ้ง วัดป่าของ
อ่าเดี๋ยวจะถึงแล้วครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นตลาดหนึ่งนะครับ เซเว่นอันนี้เซเว่นมหาราชอันนี้ก็ เป็นเป็นอยู่ไทม์ไลน์นะครับที่เจอ ไทม์ไลน์อยู่ในไทม์ไลน์เหมือนกันนะครับพื้นที่ตรงนี้
เรียกอะไรครับ
มิดวันครับ อ่าเราจะมาตามนะนี่คือไทม์ไลน์ตามไทม์ไลน์เลยนะครับ
เอามาดูมาดูที่อยู่ที่อยู่ของเขาอะครับ
นี่นะครับพื้นที่สีแดง
นี่เขาเรียกนิวออร์ลีนนะครับ
อ่านิวออร์ลีนนะครับตรงนี้นิวออร์ลีน อันนี้ก็เป็นจุดที่พบเชื้อนะครับ
นี่นะครับมองนะครับ ผมก็อยากอยู่ใกล้ๆครับตรงนี้ต้องวิ่งเร็วนะครับดูนะครับ
อืม เราจะทันไหม นิวออร์ลีนนิวออร์ลีนนะครับ เออ จะเจอนะครับ ไปทางนู้นเลย โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำการหยุดการถ่ายทอดก่อนนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวมี อะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันใหม่นะครับ